สถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวที่ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ขอเสนอ Breaking News ประจำวันที่ 1 มีนาคม 11 นาฬิกา วาสนานานุ่วมเฉลยเอง ทำไมถึงจัดหนักม็อบ 28 กุมภาพันธ์ คำตอบ เพราะเป็นเขตพระราชฐาน กรมทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์ในสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นเขตพระราชฐาน และมินเนียนหมวกขาว วงเล็บชุดเตรียมปะทะนอกเครื่องแบบที่อยู่หลังแนวตำรวจคือ ทหารนอกเครื่องแบบนั่นเอง โป๊ะเชะ แม้แบบนี้ก็จบข่าว โนสนโนแคร์เลยนะ พูดภาษาบ้านๆ แม่งช่างไม่รู้สี่รู้แปดอะไรเลยนะ ไอ้สี่จึกเนี่ยฮะ มัวแต่จึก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 นะมึง นี่มันโลกพศไหนแล้ว บ้าบอคอแตกอะไรกันขนาดนี้ โอ้ย ประเทศกูมีช่างเหลือเชื่อจริงๆ เป็นไปได้เนาะ จากกรณีที่ เยาวชนปลดแอกได้จัดทำแพลตฟอร์ม Redem แพลตฟอร์มของ ผู้รักประชาธิปไตย นัดรวมตัวกันในโลกออนไลน์แล้วออกมาสู่โลกภายนอกสู่สนามพื้นที่จริง โดยใช้แพลตฟอร์ม Redem ในการกำหนดเป้าหมายกำหนดวันเวลากำหนดรูปแบบ ของม็อบเป็นม็อบที่ไม่มีแกนนำทุกคนคือแกนนำทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นเสนอให้โหวตในประเด็นต่างๆได้มากมาย เป็นรูปแบบที่นำมาจากฮ่องกงมาประยุกต์ใช้ และนี่เป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกของกลุ่มรีเดมก็โดนของแข็งซะแล้ว เพราะไปกำหนดเป้าหมายเป็น กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ แม้ เล่นของแข็งซะนี่ก็โดนแบบนี้ ขนาดกลางค่ำคืนยังเอาคอนเทนเนอร์มาล้อม ทำบังเกอร์กลางกรุงซะแบบนี้ จากการมีการปะทะดุเดือดบาดเจ็บร่วมร้อยถูกจับกุมเป็นร้อยเช่นเดียวกัน ส่งผลให้แฮชแท็ก ม็อบ 28 กุมภามียอดรีทวีตถึง 5,980,000 ครั้ง ขึ้นเป็นท็อป 10 Twitter ในโลกออนไลน์ อันดับหนึ่งของประเทศไทย เป็นยอดที่สูงแบบไม่เคยมีมาก่อนนานมากแล้ว 5,980,000 ครั้ง เพราะเป็นการใช้กำลังอย่างเต็มรูปแบบ มีการใช้กระสุนยาง ใช้แก๊สน้ำตา จับกุมไปได้มากมาย โดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าใช้อาวุธตามที่จำเป็น แต่ภาพที่เห็นหน่วยแพทย์ถูกกระทำผู้สื่อข่าวถูกยิงกระสุนยางเข้าใส่ เด็กตัวเล็กๆถูกเตะกระเด็นกระดอนแบบไม่เคยพบเคยเห็น ในที่สุดวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหาร คนที่เป็นปากเป็นเสียงถือว่าเป็นโฆษกกองทัพบก แบบไม่เป็นทางการก็ว่าได้ ได้มาเฉลยเรื่องราวดังกล่าวว่าเหตุใดเพราะอะไร หลังจากมีทีท่าว่า ม็อบไม่มีแกนนำไม่สามารถควบคุมกันได้ และมีมือที่สาม อาจจะเข้ามาสอดแทรกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือมินเนี่ยนหมวกขาวกระจายอยู่เต็มม็อบ ตอนแรกทุกคนสงสัยว่ามาจากไหนมาอย่างไงพวกหมวกขาว ก็ได้รับคำตอบในที่สุดว่า เป็นทหารนอกเครื่องแบบนั่นเอง สมศักดิ์เจียมจารุสกุลได้โพสต์เรื่องนี้เรื่องของม็อบที่ไม่มีแกนนำว่าการจัดการชุมนุมโดยไม่มีแกนนำไม่ใช่ไอเดียที่ดี ผมคิดว่าควรเลิกชุมนุมกลับบ้านแล้วค่อยว่ากันใหม่ดีกว่า แต่ช้าไปแล้วมีคนถูกจับมีคนบาดเจ็บจำนวนมาก เราไปดูครับว่าเรื่องของวาสนานานุ่วมที่เขียนเรื่องนี้ว่าไว้อย่างไร ในเรื่องนี้ ธนพลอิ๋วสกุลได้ให้ความเห็นประกอบกับความเห็นของวาสนานานุ่วมว่า ข้อเท็จจริงในการสลายการชุมนุมในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องชุมนุมมีแกนนำหรือไม่ หรือใช้ถ้อยคำรั่วรุนแรงยั่วยุหรือไม่ แต่จากคุณวาสนานานุ่วมเหตุเกิดเพราะว่า วาสนานานุ่วมเผย สลายการชุมนุมอย่างเต็มรูปแบบ กระสุนยางแก๊สน้ำตารถฉีดน้ำไม่ใช่เพราะร.1 รอ.มีบ้านพักพลเอกประยุทธ์อยู่ แต่ในส่วนพื้นที่บ้านยังเป็นพื้นที่ทบ.แต่เพราะร.1 รอ.คือหน่วยในพระองค์เป็นเขตพระราชฐาน ทางทบ.จึงจัดทหารนอกเครื่องแบบสวมหมวกขาวมาเสริมกำลังทหารเช่นที่เคยปฏิบัติมา เช่นเมื่อครั้งที่ม็อบจะบุกไปสำนักงานทรัพย์สินไปวัดพระแก้ว ไปลานพระราชวังดุสิตที่ทหารนอกเครื่องแบบจะปรากฏตัว แล้วที่สุดณสนามปะทะถนนวิภาวดีตำรวจจึงต้องใช้การสลายการชุมนุมอย่างเต็มรูปแบบด้วยแก๊สน้ำตากระสุนยางครั้งแรกพร้อมรถฉีดน้ำเพื่อสกัดกั้นยุติการชุมนุมที่เกิดจากการปะทะตลอดเวลาหลายชั่วโมง โดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจลงมาดูแลตัวด้วยตัวเองสั่งให้ผู้บัญชาการหมู่ตำรวจควบคุมฝูงชนกำกับการดูแลการใช้กำลังครั้งนี้อย่างใกล้ชิด อีกทั้งทางฝ่ายความมั่นคงประเมินว่าจากนี้การชุมนุมที่จะเกิดขึ้นจะมีลักษณะเช่นนี้ จะมีการปะทะจึงต้องใช้การสลายการชุมนุมเช่นนี้เหมือนเป็นการเตือนว่าครั้งต่อไปหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก ก็จะใช้การสลายการชุมนุมเช่นนี้อีก งานนี้มีผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่าย แต่เบื้องต้นทางฝ่ายตำรวจรายงานการปะทะที่หน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจ30 นายโดนแก๊สน้ำตาอ้าวแล้วใครใช้แก๊สน้ำตา <laughs> มึงใช้เองโดนเองแล้วมึงจะว่าเหรอ มึงได้รับบาดเจ็บจากแก๊สน้ำตาจากฝั่งพวกชุมนุมอย่างนั้นหรือเปล่าตุ้ย ที่บาดเจ็บมี1 รายโดนสะเก็ดหินที่มือ1 รายโดนหินปากแตกส่งโรงพยาบาลตำรวจ อีก1 รายโดนหินที่ศีรษะเย็บ4 เข็มหมอให้นอนสังเกตอาการ โรงพยาบาลทหารศึก รายงานสรุปการรักษาเจ้าหน้าที่ตำรวจ33 ราย แม้33 ราย3 รายโดนหิน30 รายโดนแก๊สพวกเดียวกันเอง นอกจากนี้มีรายงานว่า ร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์ สินเติดตำรวจสน.ธรรมศาลา ที่มาทำหน้าที่ควบคุมฝูงชน เกิดอาการหัวใจหยุดเต้นวงเล็บตื่นเต้นมากเกินไปไหม เห็นเขายิงกันโป้งป้างโป้งป้าง ขณะปฏิบัติหน้าที่ แล้วเสียชีวิตที่โรงพยาบาลราชวิถี RIP ด้วยนะลุงวิวัฒน์ อีกโพสต์หนึ่งของวาสนานานุ่วมเขียนว่า มินเนียนหมวกขาวเสริมกำลังตำรวจ ทหารนอกเครื่องแบบสวมหมวกขาวป้องกันกระแทก แบบนี้เคยปรากฏตัวแถวเทเวศช่วงที่ม็อบจะไปสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์มาแล้ว อ๋อ กูจำได้วันนั้นที่โดนแกง แล้วก็ซ้อมเอาขวดเฟี้ยงกันไปเฟี้ยงกันมาอ๋อนึกออกแล้วมึงซ้อมมือเฟี้ยงกันไปเฟี้ยงกันมาวันนั้นนั่นเอง จำได้อ๋อ นึกออก วันนี้มาปรากฏตัวหน้าหนึ่งรอเจอม็อบรีเดมมาบุกหน้าหนึ่งรอหน้าบ้านพักพลเอกประยุทธ์ ทั้งนี้เพราะรหนึ่งรอเป็นเขตพระราชฐานทหารจึงต้องมาเสริมกำลังหลังตำรวจหลังแนวตำรวจ เพื่อช่วยดูแลพื้นที่เช่นทุกครั้งที่ผ่านมา ที่ผู้ชุมนุมมาในพื้นที่เขตพระราชฐาน <laughs> กูเพิ่งจะรู้นะว่าเป็นแบบนี้ พื้นที่ตรงนี้ใครเดินผ่านก็ไม่ได้วันหลังมึงต้องไล่ยิงหมานะมั้งหมาเดินไปเดินมาเนี่ยฮะ ทุเรศ มีคนบอกว่าทำแบบนี้เพื่อปะปนกับผู้ชุมนุมหรือเปล่า ตัวอย่างที่หน้าวัดพระแก้วชัดเจนไอ้คนสะพายเป้หมวกขาว ขว้างระเบิดปิงปองแบบนี้ วาสนานานุ่วมตอบว่าไม่ค่ะแต่งตัวชัดเจนชัดเจนยังไง สวมหมวกขาวหมวกขาวเต็มไปหมด ผมเกรียนไอ้นั้นมันบอกไม่ได้เพราะมึงผัวพวกเกรียนกันเองสาวสามด้าน ใครเห็นก็รู้ว่าเจ้าหน้าที่ ไม่มีแผนเข้าไปปะปนแต่มาเสริมกำลังตำรวจประมาณว่าคอยดันหลังตำรวจเอาไว้อย่าถอย ที่ไม่แต่งเครื่องแบบเพราะไม่อยากให้เกิดภาพทหารกับม็อบ ที่ผ่านมาตอนม็อบบุกวัดพระแก้วศาลหลักเมืองทหารนอกเครื่องแบบเหล่านี้ก็เคยออกมาอยู่หลังแนวตำรวจ แต่ตอนนั้นไม่สวมหมวกเลยหัวแตก ต่อมาจึงได้ใส่หมวกขาววัดพระแก้วมึงก็ใส่หมวกขาวมึงอย่ามาสตอ วาสนาโทษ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  ตอนนี้ม็อบจะไปสำนักงานทรัพย์สินตำรวจนอกเครื่องแบบสวมหมวกขาวไปเสริมกำลังตำรวจที่เทเวศ คือเมื่อไหร่ที่เกี่ยวข้องกับเขตพื้นที่พระราชฐานและพื้นที่ทบ.จะส่งนอกเครื่องแบบมาเสริมเช่นนี้แต่ถ้าเป็นพื้นที่อื่นก็ปล่อยตำรวจดูแล มีคำถามว่า ตำรวจมีหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยในประเทศ ทหารหากไม่มีการประกาศกฎอัยการศึก สามารถออกมาแบบนี้ได้หรืออาศัยอำนาจตามกฎหมายอะไรมาปฏิบัติการ มีคำสั่งเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานหรือไม่ หากไม่มี ออกมาในฐานะอะไร อย่าพูดชุ่ยๆสัวๆแบบนี้ ว่าเป็นเขตพระราชฐานถ้ามึงอยู่ในรั้วของมึงไม่มีใครว่า ไม่ใช่ออกมาเพ่นพ่านขว้างระเบิดปิงปองไปมาแบบนี้ขว้างขวดขว้างหินใส่หัวตำรวจแล้วก็โทษว่าม็อบเป็นคนทำแบบนี้ประชาชนกินข้าวไม่ได้กินหญ้านะเว้ย ในเรื่องราวดังกล่าวมีคนแชร์ของวาสนานาน่วมไปจำนวนมากมีคนเขียนว่า เป็นทหารทำไมไม่ใส่ชุดทหารอายเหรอ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ทำไมไม่แต่งเครื่องแบบให้เรียบร้อยจะได้ไม่สับสนกับม็อบ นั่นคือปัญหาเพราะมันอยากทำภารกิจที่ให้คนสับสนว่าใครเป็นคนทำ มินเนี่ยนหมวกขาวก็มา ฮ่าฮ่าฮ่าเขตของใคร เจ้าของฮาเลมไงเจ้าของฉายาไอ้สี่จึก ระวังตัวหน่อยนะพวกนี้วาสนานาน่วมเฉลยเองมันเป็นทหาร คืออะไรไม่ใส่ชุดมาเพราะอยากให้มีการปะทะอยากให้เกิดความสับสนว่ารุนแรงมาจากฝั่งม็อบหรืออยากให้มีสงครามกลางเมืองแบบนี้เหรอ ฮะ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าสุดท้ายประเทศไทยก็มาถึงจุดนี้ เมื่อถึงจุดที่ทหารนอกเครื่องแบบออกมายั่วยุ ให้ตำรวจกระทำโดยใช้ความรุนแรง แบบนี้ใครจะรู้ว่าใครเป็นทหารใครเป็นตำรวจถ้ามีนอกเครื่องแบบ แบบเดียวกันวันหลัง เกิดพวกม็อบแต่งชุดทหารแต่งชุดเครื่องแบบตำรวจ แล้วไล่ยิงตำรวจเองจะว่ายังไงฮะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Breaking News ประจำวันที่ 1 มีนาคม วาสนานาน่วมเฉลยเอง ทำไมจัดหนักม็อบคำตอบเพราะเป็นเขตพระราชฐาน ห้ามเดินผ่านนะจ๊ะนะจ๊ะ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์และส่งต่อข้อมูลข่าวสาร ของฝ่ายประชาธิปไตยไม่ว่าจะเป็น YouTube Twitter Facebook ออกไปสู่ ประชาชนรากหญ้าทั่วประเทศไทย วันนี้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องข่าวสารข้อมูลทางการเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ได้เพียง 5-10 ล้านคน ขณะที่ประชากรชาวไทย 67 ล้าน 60 ล้านคนอยู่นอกขอบข่ายนี้ ดังนั้นการที่จะทำให้ประชาชน 60 ล้านเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ได้ การส่งต่อข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ไปสู่ระดับตำบลระดับหมู่บ้านเป็นสิ่งจำเป็น นี่คือห่วงโซ่ต่อที่สำคัญด้านข้อมูลข่าวสาร การจะเปลี่ยนแปลงสังคมระดับรากฐานได้อย่างแท้จริง ข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยต้องลงไปเบิกเนตรประชาชน ข้อมูลข้อเท็จจริงจะทำให้ประชาชนใจตาสว่าง และเห็นความสำคัญของการลุกขึ้นสู้ วันนี้การส่งต่อข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเป็นภารกิจประวัติศาสตร์ และอันหนึ่ง เนื่องจาก เพจนี้ ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยากเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร คลิปมากกว่า 1,700 คลิปของเพจนี้ สามารถทำได้โดยการเปลี่ยน location ในระบบ YouTube ด้วยการที่ เปิดไปหน้า YouTube กดไปที่รูปวงกลมสีส้มด้านมุมขวาตามลูกศร นั่นคือขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 เลื่อนไปหาคำว่าตั้งค่าแล้วกดเข้าไป ขั้นที่ 3 เลื่อนไปหาคำว่า General หรือทั่วไปกดตรงนั้น ขั้นที่ 4 หาคำว่าที่ตั้งประเทศหรือ Location กดตรงนั้น และขั้นตอนสุดท้ายเลือกประเทศที่ท่านคิดว่าท่านชอบ ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ หรือฝรั่งเศส เลือกประเทศที่เป็นประชาธิปไตย อาจจะบอกอย่างเข้มข้นเช่นฝรั่งเศส ประเทศที่ตัดคอพระเจ้าแผ่นดินทิ้งในสมัย 232 ปีที่แล้ว และสำหรับเพื่อนๆ ที่กดเข้าไปในช่อง YouTube ของเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์แล้วไม่พบข้อมูลใดๆ เนื่องจากท่านอยู่ในประเทศไทยและยังไม่ได้เปลี่ยน location ไม่ต้องตกใจ มีคำแนะนำให้ ใช้คำค้นว่า แฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด แล้วกดเข้าไป หลังจากนั้นคลิปล่าสุด 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับฟังรับชมนับ 10 ชั่วโมง และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกาวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถทำได้2อย่าง อย่างที่1 สนับสนุนสติกเกอร์ เมื่อเวลามีไลฟ์สดทุกค่ำคืน เวลาประมาณ 21:30 น.เป็นวิดีโอพรีเมียร์แบบไลฟ์สด ท่านสามารถสนับสนุนสติกเกอร์ที่มุมขวาด้านล่างตามนี้กดเข้าไปแล้วเลือก ตามที่ท่านต้องการสนับสนุน วิธีการที่2 เลือกสมัครเป็นสมาชิกรายเดือน ด้วยการกดปุ่มสมัครที่อยู่ข้างปุ่มแบบนี้ ท่านสามารถกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอย เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท จากเส้นทางสู่ประเทศประชาธิปไตยของประเทศต่างๆในโลกนี้ ไม่มีประเทศไหนในโลกได้ประชาธิปไตยมาด้วยเพียงการร้องขอวิงวอนอ้อนวอนกราบไหว้ ทุกประเทศล้วนแต่มาด้วยการเรียกร้องและต่อสู้ ด้วยเลือดด้วยเนื้อด้วยหยาดเหงื่อและชีวิตของเราวีรชนของชาติ ดังนั้น เพื่ออนาคตของท่านของลูกของหลานในอนาคตเพื่อชีวิตที่ดีกว่า วันนี้ต้องลุกขึ้นสู้อย่างเด็ดเดี่ยวด้วยสันติวิธีเท่านั้น สองเท้าต้องก้าวออกมา สองมือต้องชูขึ้น 28 กุมภาพันธ์นี้พบกันเวลา 15 นาฬิกาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือท่วงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
ဖြစ်ရမည်ကြောက်ရနဲ့ချုံအောင်လို့ရခဲ့ပြီပြည်သူတွေတိုက်ပွဲထွက်တင်ဖြစ်ပြီရခဲ့မဲ့အာဓမနဲ့လုံးရကြသည်အာနာယူကြလေပြီမျိုးသားလုံးတို့ကြဖို့သိရှိရမည်အာနာရှင်စနစ်ဆုံးသက်ရမည်